ทางด้านมหาวิทยาลัยทางจิตของโลกรามากุมารี ร่วมกับศูนย์รามากุมารีชีวสมโคราช จัดงานวันสันติภาพโลกนครราชสีมา สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ทางด้านมหาวิทยาลัยทางจิตของโลกรามากุมารี ร่วมกับศูนย์รามากุมารีชีวสมโคราช มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และชมรมราชสีมาสันติภาพ ได้จัดงานวันสันติภาพโลกนครราชสีมา สองพันยี่สิบห้า โดยมีนายกิติศักดิ์ธีระวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อดิศร เนาวนนท์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เภสัชกรหญิงพินทิพย์อย่างเจริญ ผู้ประสานงานมหาวิทยาลัยทางจิต รามากุมารีประเทศไทย ตัวแทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง และนักศึกษาที่มีความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยการจัดงานวันสันติภาพโลกนครราชสีมาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด แสงแห่งปัญญา สันติภาพจากภายใน แสงแห่งปัญญาคือการมองเห็นด้วยใจที่เปิดกว้าง เข้าใจในคุณค่าของชีวิต และศักดิ์ศรีของเพื่อนมนุษย์ทุกคน สันติภาพจากภายในคือรากฐานที่จะทำให้ทุกคนเลือกคำพูดและการกระทำที่เยียวยามากกว่าการทำร้าย สันติภาพไม่ใช่เพียงแค่คำพูดหรือความฝันที่เลือนลาง แต่คือพลังที่แท้จริง เริ่มต้นจากจิตใจของแต่ละคน เมื่อจิตหนึ่งเปลี่ยน โลกทั้งใบก็เปลี่ยน โดยกิจกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว ถือเป็นการสร้างความร่วมมือกับหลายองค์กร ที่ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ มุมมองหลากหลายแนวคิด เพื่อสร้างคุณค่าภายในตนเองให้เกิดพลังแห่งความเงียบสงบ สู่จิตที่มีสันติภาพก่อน ซึ่งเป็นนิมิตหมายใหม่ และเป็นการจุดประจายจุดประกาย การสร้างวัฒนธรรมสันติภาพที่เกิดขึ้นเพื่อการพัฒนาตนเอง นำไปสู่การพัฒนาครอบครัว สังคม และประเทศชาติอย่างยั่งยืน สันติภาพเป็นของทุกคน เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องหา และต้องการได้รับการยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนา วัฒนธรรม ประเพณี แสดงถึงสัญลักษณ์ของการสงบสุข ร่วมกันจุดประกายให้ทุกคนทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะ